สภาความคิด
ช่วงที่2ของสภาความคิดวันนี้ผม ชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ดำเนินรายการครับ เรื่องที่จะสนทนาในช่วงนี้ ทางออกการเมืองประชาธิปไตย ไม่ให้รัฐประหาร สภาความคิดเรียนเชิญนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระ อดีตสมาชิกวุฒิสภา ที่ยุคนั้นมาจากการเลือกตั้งนะครับ และคุณหมอนิรันดร์ก็เป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอยู่ด้วย สวัสดีครับคุณหมอนิรันดร์ครับ
สวัสดีครับคุณชาญวิทย์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ก่อนอื่นอยากเรียนถามคุณหมอนิรันดร์ว่ารู้สึกยังไงกับการนำเสนอการแก้ไขปัญหาวิกฤตทางการเมืองในขณะนี้มันดีครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือไม่ยังไงครับคุณหมอนิรันดร์ครับ
ประการแรกเลยผมคิดว่าก็ดี ก็คือขณะนี้เนี่ยมีการพูดถึง ความเป็นจริงและสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นเรื่องของ ทางตันในระบบประชาธิปไตยมากขึ้น
ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ยก็คงต้องได้รับบทเรียนพอสมควรใน 20 ปี 2 ทศวรรษที่ผ่านมานะครับ
ฮะ
ตั้งแต่ปี 48 49 จนถึงปัจจุบันก็ประมาณ 20 ปีแล้วนะครับ
ฮะ
ว่า <coughs> การใช้ความรุนแรงโดยการรัฐประหารล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ช่วยบ้านเมืองให้ดีขึ้น แต่กลับยิ่งถลำลึกลงไปข้อพิสูจน์ก็คือใน
ฮะ
ประมาณ2 ทศวรรษที่ผ่านมาหลังจากมีการเลือกรัฐประหาร2 ครั้งในช่วง 20 ปี ประการที่2คือผมคิดว่าสิ่งที่พูดกันตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจจะต้อง ระมัดระวังว่าการมองสังคมหรือรัฐไทยที่กำลังมีความติดตัน ในทางการเมืองก็ดีในทางเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความรู้สึกยอมรับมัน แล้วก็
ฮะ
เหมือนคิดว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละซึ่งผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างที่ตอนท้ายรายการบอกไว้แล้วครับว่าโลกและสังคมไทยต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็เท่ากับว่าเราก็จะตายอยู่กับที่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาช่วยกันคิด
ฮะ
การมาช่วยกันคิดช่วยกันทำตรงนี้เนี่ยมันก็ตรงกับสิ่งที่เราบอกว่า อำนาจใจเป็นของประชาชน เพราะฉะนั้นความเป็นพลเมืองหรือความที่ทุกคนจะต้องมีความมุ่งมั่น
ครับ
ในการที่ก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงพร้อมๆกันเนี่ยมันก็จะต้องมาช่วยกันคิดช่วยกันทำและช่วยกันสร้างครับถ้าเอาแต่ว่าทุกคนซุกอยู่ใน
ฮะ
กระดองหรือในบ้านตัวเองไม่ออกมาพูดไม่ออกมาทำผมว่าสิ่งนั้นมันคงไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือ ข้อดีแล้วก็จุดที่เราจะต้องระมัดระวังในช่วงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้ เพราะฉะนั้นคุณเจี๊ยบจำได้ไหมกลางเดือนที่แล้วเนี่ยเรามาพูดว่าสังคมไทยมันเป็นยังไงนะ
ฮ่าฮ่า
ก็คือว่ามันก็คืออะไรที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยเราจะทำได้อย่างไร แต่วันนี้ผมคิดว่าขอบคุณคุณเจี๊ยบที่เชิญมาให้คุณชาญวิทย์นะครับผมคิดว่าต้องเน้นหนักว่า
ครับผม
ทางออกคือใครเราจะเป็นคนที่จะมาทำไม่งั้นสังคมก็ยัง รู้สึกว่าเฉยๆและไม่รู้สึกว่าตัวเองหรือใครก็ตามจะมีหน้าที่ในการที่มาทำตรงนี้ผมก็จะเน้นว่าใครนะและอย่างไรตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมีคำตอบที่ให้ได้บ้างในช่วงเวลาสั้นๆตรงนี้ครับ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ครับผม สรุปบทเรียนที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งก็ดีผมคิดว่าประชาชนยังเหมือนกับว่าเป็นคนดูซะเป็นส่วนใหญ่เนาะดร
งั้นผมเริ่มเลยนะครับ
คุณหมอนิรันดร์ครับ
คงไม่ได้เป็นอย่างนั้นผมคิดว่า ถ้าผมประเมินจากตัวผมนะครับ
ครับ
ประชาชนก็มีความกังวลอยู่ผมอยู่อุบลทางอีสานเนี่ยครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่รับรู้ต่อสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมาก ประการแรกนี่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันใกล้ตัวเราอย่างอุบลเนี่ยมันชายแดนไทยกัมพูชานะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ช่องบกหรือสามเหลี่ยมมรกต นะฮะหรือใกล้ปราสาทเนี่ยลูกน้องผมยังไป เดินเที่ยวเล่นที่ปราสาท ที่ว่านั่นเลยครับนะครับแล้วก็กลับมาเล่าให้ผมฟังนั้นเหตุการณ์มันเกิดใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับจะเห็นว่าเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์และการ
อ่า
ที่ขยายคืบคลานนะจากเมื่อกลางเดือนที่แล้วจนบัดนี้เราพบว่ามันยิ่งเห็นความขัดแย้งมากขึ้นที่มันสัมพันธ์กับเรื่องความขัดแย้งของส่วนตัวของอดีตผู้นำและมากระทบต่อเรื่องของการจัดการทางด้านการเมืองนะในเรื่องการต่างประเทศที่มันเป็นปัญหาเกิดขึ้นจนกระทั่งตุลาการเองก็มาเป็นผู้ตัดสินให้มีการ นะยุติในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันอยู่ในการรับรู้ของประชาชนคนไทย หรือแม้กระทั่งประเด็นปัญหาในเรื่องของนะการมีการเลือกที่เราเรียกว่าเป็นการเลือกสวกันโดยกลุ่มกันเองเนี่ยที่เรียกว่าหัวสวเกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นปรากฏการณ์ในการที่มีการเปลี่ยนแปลงและในคณะครม.ที่เกิดขึ้นซึ่งผมคิดว่าไม่มากก็น้อยก็เป็นผลจากตรงนี้และตอนนี้ก็เริ่มมีการไล่รื้อนะฮะหรือว่ามีการปรับนะฮะ
อ่า อ่า
ข้าราชการบางคนในกระทรวงใหญ่นะฮะคือกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะตอบสนองต่อนโยบายในการจัดการทางการเมืองของแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่าย นะครับหรือแม้กระทั่งการ
อ่า
ยอมรับในเรื่องของการที่ต้องพักในเรื่องของพรบนะฮะที่เป็นเรื่องของคาสิโนกับ Entertainment ก็เป็นสิ่งที่ยอมรับแล้วว่า
อืม
ถ้าอนัสัญญาณของสังคมประชาชนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ นักการเมืองเขาได้ยินหรอกครับแต่อยู่ที่ว่าเขาจะฟังไหมถ้าเขาได้ยินแล้วเขาฟังเขาจะต้องกลับมาทบทวนแม้ว่าปากเขาจะไม่ยอมรับแต่ล่าสุดเนี่ยเราพบว่าการเจรจาของทรัมป์กับประเทศไทยเราเนี่ยยัง
ฮะ
36% นะครับมันแย่กว่าเวียดนามนะฮะ
อืม
และตรงนี้มันจะกระทบต่อเรื่องของคนตัวเล็กตัวน้อยเศรษฐกิจฐานรากหรือภาคเกษตรกรซึ่งตอนนี้นับวันว่า
ฮะ
ราคาพืชผลเกษตรกรเนี่ยมันตกต่ำนะครับในชีวิตผมไม่เคยเจอมังคุด4กิโล5กิโลร้อยเลยนะครับ
ฮะ
สมัยก่อนมังคุดนี่ราคาแพงสำหรับคนมีตังค์นะครับแต่ปัจจุบันนี้มัน 4-5 กิโลร้อยแล้วคุณจาริลองคิดดูว่าเกษตรกรจะอยู่ได้อย่างไรอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าแค่ช่วงไม่ถึงเดือนเนี่ยครับสังคมไทยมันก็เปลี่ยนเร็วมากและเปลี่ยนเร็วตรงนี้สิ่งที่เราอยากย้ำว่ามันเป็นเรื่องการแตกหัก
อ่า ฮะ
ของระบบโครงสร้างใหญ่ๆทางสังคมไม่ว่าทางเศรษฐกิจการเมืองและก็สังคมด้วยครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต่อเลยนะครับคุณชาญวิทย์
ครับผมเชิญฮะ
ประเด็นที่ผมอยากจะย้ำในวันนี้คือว่า เราจะต้องกลับมาทำการทบทวนผมยกตัวอย่างง่ายๆสั้นๆในช่วงระหว่างปี 3940ที่มีการพูดปฏิรูปทางการเมืองเห็นไหมครับว่าเราสามารถดึงคุณบรรหารนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าบ้านใหญ่นะครับในสุพรรณบุรีเนี่ยให้กับมันผู้ที่เห็นด้วย และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการแล้วน้องชายท่านเนี่ยนะที่เป็นสวรุ่นเดียวกับผมด้วยมาเป็นประธานคณะกรรมการในการปฏิรูปการเมืองเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจุดนี้เนี่ย
ฮะฮะ ฮะ
ประการแรกเลยเนี่ยสิ่งที่ต้องพูดก็คือว่ามันไม่ใช่หน้าที่เฉพาะประชาชนที่ตื่นรู้แต่ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของทุกพรรคการเมืองครับที่ตอนนี้ต้องตระหนักว่าเรากำลังจะถึงทางตันผมคิดว่าไม่ควรจะปากกล้ามือสั่นนะครับว่ามันไม่ใช่แล้วเอามาลบล้างนะครับมาลบล้างหรือการต่อสู้ทางการเมืองถ้าทุกคนเห็นด้วยกันตอนนี้เหมือนอย่างปลายปี
ฮะ ฮะ
3940 ที่มีการเรียกร้องมีธงเขียวมีอนัสัญญาจากภาคประชาชนทั่วประเทศนะครับที่จะทำให้มีการปฏิรูปทางการเมืองผมว่าสัญญาณตอนนั้นไม่ได้ด้อยกว่า
ฮะฮะ
แต่ว่าตรงนี้มันมากกว่าเพราะว่ามาถึงจุดที่รัฐไทยเนี่ยมีความเปราะบางและมีโอกาสจะล้มเหลวได้งั้นตรงนี้น่าจะเป็นเปลี่ยนวิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสว่าถ้าเราเห็นว่าตรงนี้เป็นสัญญาณที่ทุกคนจะต้องเข้ามาร่วมกัน
ฮะ
นะสิ่งที่ผมย้ำประการแรกคือทุกฝ่ายไม่ว่าทุกพรรคการเมือง
ฮะ
อยู่ใกล้สนามบินครับ
ฮะฮะ
อย่าเอาเวลาที่จะห้ามหันในทางการเมืองอีกส่วนหนึ่งต้องฉุกคิด และถ้าเราฟังสิ่งที่คุณทักษิณพูดเมื่อวานนี้เขาก็รู้ครับว่าทางออกในประเทศขณะนี้เนี่ยมันมี3ทางคือนายกลาออก2ยุบสภาใช่ไหมครับ3ให้มีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นทุกคนก็รู้ครับแต่ทุกคนกำลังดูว่าใครจะอึดได้กว่ากันแต่ผมคิดว่าทั้งหมดเหล่านี้
ครับ ฮะ ฮะ อืม
คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องออกมาช่วยกันส่งเสียงออกมาพูดถึงแม้ว่าจะต่างกันก็ไม่เป็นไรแต่ขณะเดียวกันต้องปฏิเสธในเรื่องของความรุนแรงคือการรัฐประหารนะทหารขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่ดีแล้วคือการดูแลรักษาเขตแดนชายแดนแต่ประหารไม่ควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องของการเมืองถึงมีอำนาจในการที่มาสั่งการพลเรือนไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าต้องย้ำเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยมีจุดร่วมกันว่าขณะนี้เนี่ยเราปฏิเสธในเรื่องระบบการรัฐประหารระบบในเรื่องการใช้ความรุนแรงหรือแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าเป็นนายกพระราชทานผมคิดว่าต้องส่งเสียงให้พร้อมกันและตรงกันถ้าตรงนี้เนี่ยมันตรงกันมันจะได้เป็นนะสิ่งที่ปิดกั้นสิ่งที่มันจะเกิดกระทำที่ย้อนหลังกลับไปเมื่อ
ครับ ฮะ
20 ปีที่แล้วอีกที่มีเกิดการปฏิวัติรัฐประหารอันนี้ผมเชื่อเป็นหน้าที่ทุกคนและเรามีตัวอย่างแล้วว่าเราทุกคนทำได้ไม่ว่าจะเป็นแต่ละฝักแต่ละฝ่ายแต่เมื่อถึงเวลาแล้วว่ามันจะทำร้ายเราทุกคนนะครับ
ฮะ
นะทุกคนไอ้คนที่ใหญ่ๆก็จะถูกทำร้ายด้วย
อืม
นะครับผมว่าคนตัวใหญ่ยิ่งถูกทำร้ายเยอะแต่คนตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่ควรจะต้องถูกทำร้ายตรงนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะต้องยอมรับให้ตรงกันแล้วออกมาส่งเสียงไม่ว่าจะออกมาชุมนุมผมคิดว่าสิทธิในการชุมนุมแต่การชุมนุมต้องย้ำว่าเราชุมนุมเพื่อไม่ใช่เป็นเรื่องของการกดดันของพลังมวลชนในทางการเมืองที่จะให้เรียกร้องในเรื่องของการรัฐประหารหรือเรียกร้องให้มีเรื่องของนายกพระราชทานแต่เราชุมนุมเพื่อเห็นว่าบ้านเมืองจะมีทางออกอย่างไรอันนี้ประการแรกเลยนะครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
ประการที่สองก็คือว่า ผมคิดว่าขณะนี้เนี่ยสื่อเป็นสิ่งที่จะมีส่วนช่วยเยอะ เห็นว่าตอนที่มีการก่อนเลือกตั้งปี 66 เนี่ยเห็นว่าสื่อมีการจับคนมาดีเบตกันเยอะเห็นไหมครับและเอาตัวแทนนักการเมืองผมคิดว่าขณะนี้ก็ต้องตื่นตัว
ฮะ
จริงอยู่สื่อแต่ละสื่อมีเจ้าของค่ายเหมือนคอกมาครับแต่ผมเชื่อว่าภายใต้สิ่งที่สังคมเรียกร้องเนี่ยนะผู้ฟังหรือประชาชนที่รับเสพสื่อและขณะนี้ประชาชนเองก็สามารถผลิตสื่อได้
ฮะ
นะไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า LINE หรือก็ตามเนี่ยเขาจะดูแล้วก็สามารถมีปฏิกิริยาตอบสนองได้แต่ถ้าเราทำให้ขณะนี้สังคมตื่นตัวนะฮะมีการเรียกร้องในการแสดงเห็นตรงนี้มากขึ้นนี่คือสิ่งที่ต้องยอมรับว่าสังคมมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นผมอยากให้สื่อทุกสื่อในขณะนี้หรือแม้กระทั่งประชาชนที่ผลิตสื่อเองเนี่ยสามารถที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นตรงนี้ว่าเรามีความเห็นในการทางออกตรงนี้แต่
ฮะ
อย่าด่ากัน อย่าใช้วาจาที่ในเรื่องของการกล่าวร้ายหรือใช้วาจาในเรื่องของการมุ่งทำร้ายและทำลายล้างซึ่งกันและซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นสัญญาณของความรุนแรงที่เกิดขึ้นถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็นบรรยากาศในการที่จะมาเรียกร้องความคิดที่หลากหลายเหมือนตอนก่อนเลือกตั้ง
อืม ฮะฮะ
นะปี 2566 เราจะเห็นว่าสังคมมีการตื่นตัวนำเสนอนโยบายแต่รัฐบาลเยอะซึ่งตรงนี้มันเป็นอานิสงส์ทำให้เรารับรู้ว่าการเลือกตั้งในปี 6 สังคมไทยสามารถเลือกได้ว่า 24 ล้านเสียงเนี่ยเขาต้องการผลักดันประเทศชาติไปสู่จุดไหน
อืม
แม้ว่าจะมีการผันแปรในทางการเมืองเกิดรัฐบาลข้ามชาติเกิดการล้มล้างสัญญาแต่เราก็ได้รู้ว่านักการเมืองคนไหนพรรคไหนที่ทำอย่างนี้เพราะว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าสังคมที่มีการหลากหลายและมีข้อตกลงว่าเราจะไม่ใช้ความรุนแรงแต่มีการแสดงออกแล้วถ้าเมื่อเขานะครับทำอะไรที่มันผิดตามสัญญาและการทำตรงนั้นเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จสังคมจะจดจำครับแล้วเราก็หวังว่า
ฮะ ฮะ
ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย อนัสัญญาในการที่ในช่วงนี้ช่วงปีกว่า2 ปีมันไม่ช้านะครับแป๊บเดียวตอนนี้ก็ไป2 ปีแล้วครับ นะครับมีการพูดคุยตรงนี้เยอะเมื่อถึงเวลาเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่า ปี6เนี่ยประมาณ 60-70% ใช่ไหมครับปี 70 ที่เกิดขึ้นเนี่ยมาถึงประมาณ 70-80% เหมือนอย่างสิงคโปร์ที่อยู่ข้างบ้านเราหรือเกิน
ฮะ
80 ยิ่งดีงั้นตรงนี้มันยิ่งทำให้เป็นตัว นะกระตุ้น ให้พลเมืองไทยออกมาใช้ในเรื่องของนะฮะการออกคะแนนเสียงเลือกตั้งในพรรคการเมืองตรงนี้ครับผมคิดว่าจะเอาชนะ นะครับสิ่งที่เป็นเรากลัวว่าจะมีเรื่องของนะครับประชาธิปไตยบ้านใหญ่ จะมีเรื่องของการที่ใช้ในเรื่องของนะฮะอำนาจอุปถัมภ์ซึ่งเคยแสดงมาแล้วเมื่อปี
อืม ซื้อเสียง ฮะ
66 ใช่ไหมครับว่าถึงแม้จะมีเรื่องของบ้านใหญ่ที่เกิดขึ้นแต่บ้านใหญ่ ก็สามารถทำตัวเหมือนคุณบรรหารในสมัยนั้นได้แล้วเราพบว่าแม้กระทั่งคุณ นะครับ บ้านใหญ่ที่ปราจีนบุรีที่สระแก้วคุณเทียนทองนะครับ
ฮะ
นะเขาก็มีปฏิกิริยาในการที่จะเข้ามาอยู่ในเรื่องการปฏิรูปทางการเมืองงั้นบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยบ้านใหญ่ประชาธิปไตยที่พรรคใหญ่ที่ขณะนี้ก็ยังไม่ทิ้งฐานของเดิมคือพยายามจะรวบรวมมาให้มีอำนาจมากที่สุดโดยการเอาคะแนนเสียง เล่นการเมืองแบบคณิตศาสตร์แต่ที่จะเล่นการเมืองแบบอุดมการณ์
ฮะ
เมื่อเป็นอย่างนั้นในช่วงเลือกตั้งอีก2 ปีข้างหน้าซึ่งมันไม่ช้าเนี่ยเราสามารถเรียกร้องให้เป็นเรื่องของการที่เลือกคนที่เป็นพรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์มี นโยบายที่ชัดเจนในการที่จะแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง ถามว่านโยบายที่นำมาสู่เชิงโครงสร้างในการแก้ไขปัญหาที่จะออกคะแนนเสียงกันนะที่มันการพิสูจน์ว่าพรรคไหนจะมาทำงานที่ให้เกิดผลดีหนึ่งก็คือว่าจะต้องล้มล้างสิ่งที่เป็นระบบโครงสร้างที่กำลังทำลายสังคมไทยก็คือรัฐธรรมนูญปี 60 เราเองคุณชาญวิทย์เองเคยมีชีวิตอยู่ในช่วงปี
ฮะ
40 และการไปเป็นรัฐธรรมนูญ 50 กับ 60 เราพบว่า 40 เนี่ยคือช่วงที่เรามีความคิดต้องการปฏิรูปทางการเมืองทำให้การเมืองของการเลือกตั้งนั้นเนี่ยเป็นใหญ่
ฮะ
อำนาจเป็นของประชาชนเราเปลี่ยนนะฮะให้มันซ้ำตรงกับสิ่งที่รัฐธรรมนูญฉบับแรกและถูกเปลี่ยนไปเป็นโดยประชาชนและเราก็ปี 40 เราบอกต้องเป็นของประชาชนเมื่อเป็นของประชาชนเนี่ยเราจึงย้ำในเรื่องของศักดิ์ศรีและอำนาจของพรรคการเมืองและนักการเมืองแต่พอปี 5060 เนี่ยครับมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ต้องการทำลาย ในการเมืองจากการเลือกตั้งทำลายของการเมืองของเสียงส่วนใหญ่ของภาคประชาชนอย่างที่ในปี 60 เนี่ยยิ่ง เป็นรัฐธรรมนูญที่มีการยุบพรรคปลดนายกรัฐมนตรีในช่วง 20 ปีเนี่ยมีรัฐมนตรีที่ถูกปลดเนี่ยประมาณ 5 คนครับ
ฮะ
นอกจากนายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหารเพราะตรงนี้ มันเป็นประจักษ์พยานว่าถ้าจะเลือกตั้งต่อไปเนี่ย นโยบายสำคัญที่จะต้องแสดงตัวออกมาและมีการยุบสภามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเนี่ย พรรคที่จะต้องมานำเสนอว่าเขาจะนะปฏิเสธการรัฐประหารไหมเขาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี
อืม
60 ให้พ้นจากห้วงเหว นะกับดักที่ทำให้ประชาธิปไตยเราเนี่ยมันตีบตันถึงแค่ว่าถูกยุบพรรคถูกปลดนายกและถูกปลดในเรื่องของคะแนนเสียงข้างมากและตั้งรัฐบาลที่จะทำให้เราย้อนกลับไป ตรงนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 การแก้ไขปัญหาการเมืองที่เรื้อรังโดยวิธีการในเรื่องความรุนแรงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการดีเบตกันในช่วงอีก2 ปีข้างหน้าถ้าเราทำบรรยากาศตรงนี้เนี่ย
ฮะ
ให้สังคมไทยมันตื่นตัวและพูดแต่สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญในเชิงโครงสร้าง นะครับว่าไอ้โครงสร้างที่มันไม่เป็นปกติและมันทำให้เราย้อนกลับไปสู่การเมืองที่เป็นวงจรอุบาทในสมัยเดิมเนี่ยเราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 การทำให้เกิดพรบนิรโทษกรรมการที่ทำให้เห็นนโยบายทางเศรษฐกิจที่ไม่ใช่เป็นประชานิยมแต่เป็นนโยบายที่แก้ปัญหาที่ฐานรากและทำให้เกิดความเข้มแข็งในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างไรตรงนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้
ฮะ
มีการตื่นตัวในการเรียกร้องในการที่จะทำให้สังคมเนี่ยเรียกร้องนักการเมืองนะครับที่จะทำให้นะมีอนัตสัญญาต่อประชาชนไม่ต้องไปห่วงว่า พูดไปเดี๋ยวเขาก็ล้มอีกเขาขอให้มันล้มอีกล้มอีกเราจะได้มีบทเรียนต่อไปหรือมีวิธีการที่จะจัดการเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถอดถอนเหนื่อยที่เกิดขึ้นก็ตามแต่ว่าวิธีการในการถอดถอนโดยการมองเรื่องจริยธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังเป็นปัญหาในสังคมไทย
ฮะฮะ
แต่ผมคิดว่าตรงนี้คือสิ่งที่จะมีการถกเถียงกันได้ว่า 20 ปีที่ผ่านมามันมีจุดไหนที่เป็นจุดแข็งและจุดด้อยนะฮะของการเมืองในสังคมไทยที่เราจะต้องนะแก้ไขและปรับปรุงให้ดีขึ้นตรงนี้ครับผมคิดว่าบรรยากาศก่อนการเลือกตั้งในปี 70 เนี่ยจะเป็นบรรยากาศของการถกเถียงพูดคุยในท่ามกลางความหลากหลายและพยายามหาฉันทมติในการพูดคุยของแต่ละจังหวัดแต่ละ พื้นที่ที่เกิดขึ้นและตรงนี้ทำให้เกิดเป็น ฉันทามติหรือเป็นชามติหรืออาจจะทำเอาพรบประชามติที่จะเกิดขึ้นและผ่านนะรัฐสภาเนี่ยในการที่มาใช้ในเรื่องการเลือกตั้งก็ได้ว่าประเทศไทยเราต้องการไปแบบไหนต้องการย้อนหลังไปไหม คุณจารย์วิทย์คงเห็นว่าในช่วงนี้มีนักวิชาการหรือองค์กรสถาบันการเมืองบางแห่งออกมาเรียกร้องในเรื่องของนะประชาธิปไตยนะ ตาม พระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นประเด็นที่เป็นวาทกรรมในทางการเมืองทางวิชาการที่กำลังทำให้เกิดการย้อนหลังเกิดขึ้นมีการพูดคุยถึง 2475 ในบทซึ่งผมยอมรับนะครับว่าความแตกต่างมันเกิดขึ้นได้แต่ความแตกต่างเหล่านั้นเนี่ยจะต้องนำมาสู่ในเรื่องการถกเถียงและพูดคุยว่าสิ่งนี้มันไม่ควรจะย้อนหลังสิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นสิ่งนี้มันต้องมีการแก้ไขตรงนี้ต่างหากที่ผมคิดว่าจะทำให้สังคมไทยเนี่ยมีความก้าวหน้าในการที่พัฒนาที่ดีขึ้น
ฮะ
ตรงกันข้ามถ้าเราไม่พูดกันเราตกอยู่ภายใต้ความกลัวความหวาดวิตก
ฮะ
และเราไม่กล้าที่จะพูดเพราะว่ามันจะต้องมีอะไรมาค้ำคออยู่บรรยากาศเหล่านี้เราต้องพยายามทำให้อย่าให้มันเกิดขึ้น ล่าสุดเราพบว่านักวิชาการแม้ถ้าเป็นคนอเมริกันเองเนี่ยก็ถูกควบคุมตัวด้วยเรื่องของมาตรา 112 ตรงนี้ผมยังต้องทำให้ทุกคน ตระหนักว่าสิ่งที่ใช้อำนาจไม่ถูกต้องในตรงนั้นมันยังมีอยู่และเป็นการแสดงเห็นว่าเขายังมีอำนาจอยู่แต่ผมคิดว่าสัญญาของภาคประชาชนในการที่ออกมาพูดคุยหรือถกเถียงประเด็นต่างๆในทางสร้างสรรค์ในทางองค์ความรู้ในทางข้อมูลไม่ใช่เป็นเรื่องของการสาดโคลนกันยัดเยียด มาความรักชาติหรือว่าความคลั่งชาติหรือการที่ต้องมีการขับไล่กันตรงนี้ผมคิดว่าเราถึงจะฝ่าวิกฤต เพราะฉะนั้นผมอยากสรุปว่าสิ่งตรงนี้เนี่ยไอ้คนที่จะทำหรือสิ่งที่จะมารับผิดชอบตรงนี้ก็คือพวกเรา
ฮะ
ที่เป็นพรรคการเมืองที่มีอยู่พวกเราที่เป็นนักการเมืองที่ขณะนี้ต้องรู้ว่าเรากำลังถูกทำลายด้วยกับดักหลุมพรางเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยถูกขจัดไปจากการเมืองในระบบเก่าคืออนุรักษ์จารีตเราจะมีวิธีการแก้ตรงนี้อย่างไรและทำให้เกิดเป็นพลังในทางสังคมด้วยระบบสื่อสารระบบการพูดคุยที่เป็นประโยชน์และเป็นทักษะที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันการพูดคุยตรงนั้นเนี่ยต้องเน้นในเรื่องของข้อมูลของความรู้แต่อย่าใช้บรรยากาศในเรื่องของความหวาดกลัวหรือความที่ทำให้เกิดการทำลายล้างหรือการมุ่งร้ายกันตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็นโอกาสในการที่ให้สังคมไทยเนี่ยเกิดการตื่นตัวนักวิชาการก็เข้ามามีการแสดงความเห็นตรงนี้มากขึ้นประเด็นเหล่านี้ผมคิดว่าสื่ออย่างคุณชาลิตก็จะมีประโยชน์เยอะว่าสื่อที่เข้าไปถึงครอบครัวแล้วพูดแต่เรื่องสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาบ้านเมืองผมคิดว่า
ฮะ
ปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับเรื่องการเมืองคือสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาทางสังคมไทยให้มีอารยะประชาธิปไตยที่เป็นมากขึ้นครับ
ครับผม ขอบคุณครับคุณหมอนิรันดร์ครับ
ขอบคุณมากครับคุณชาญวิทย์ครับ
สวัสดีครับ นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระ อดีตสมาชิกวุฒิสภาและอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สนทนาการเรื่อง ทางออกการเมืองประชาธิปไตย ไม่ให้รัฐประหาร มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคมเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ แต่จะทำอย่างไรให้ความเห็นที่แตกต่างกันนั้นได้แลกเปลี่ยนกันได้อย่างเคารพกันและก็หาทางออกที่เป็นประโยชน์กับประชาชนขึ้นมาได้จริงๆนะครับ ในช่วงหน้าล็อกคอตีข่าว ช่วงนี้สภาความคิด ผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์กลับมาวันพรุ่งนี้นะครับวันศุกร์ บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สภาความคิด